นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้ จะอ่านวินัยมุขเล่ม 2 กัณฑ์ที่ 17 อุโบสถปวารณา อุโบสถ นี้เป็นชื่อของการบำเพ็ญพรตอย่างหนึ่ง เนื่องด้วยอดอาหารแปลว่าการเข้าอยู่ ตรงกับการจำศีลของเราเป็นธรรมเนียมมีมาก่อนพุทธกาล กำหนดให้สมาทานในวันพระจันทร์เพ็ญพระจันทร์ดับ และพระจันทร์ครึ่งดวง ที่ตรงกับขึ้น15ค่ำ แรม15ค่ำ หรือ14ค่ำและขึ้น8ค่ำ แรม8ค่ำโดยลำดับ ครั้นถึงพุทธกาลพระศาสดาทรงพระอนุมัติธรรมเนียมนั้น ตรัสให้ใช้วันเช่นนั้น เป็นที่ประชุมกัน กล่าวธรรมฟังธรรม และเป็นที่สมาทานอุโบสถของคฤหัสถ์ แต่ในฝ่ายภิกษุบริษัท ทรงอนุญาตให้ทำอุโบสถเฉพาะในวันพระจันทร์เพ็ญพระจันทร์ดับ15วันหรือ14วันต่อครั้งหนึ่ง ครั้งปฐมโพธิกาล พระองค์ประทานพระบรมพุทโธวาทในที่ชุมนุมสงฆ์ด้วยพระองค์เอง ทรงยกคุณธรรมอันเป็นหัวข้อพระหัวใจพระศาสนาบางอย่างขึ้นแสดง ดังมีแจ้งในโอวาทปาติโมกข์ ในภายหลังประทานพระพุทธานุญาตให้ภิกษุทำอุโบสถตามลำพัง ให้ภิกษุรูปหนึ่งสวดสิกขาบท หมวดหนึ่ง ที่จัดไว้สำหรับเรียกว่าปาติโมกข์ ในที่ชุมนุมสงฆ์ ในบาลีเล่าเหตุทรงเลิกแสดงโอวาทปาติโมกข์ว่า เพราะมีภิกษุไม่บริสุทธิ์ ปนอยู่ในหมู่สงฆ์ ใคร่ครวญตามอนุรูปเหตุน่าจะเห็นว่า เมื่อทรงมอบอำนาจให้สงฆ์เป็นใหญ่ในสังฆกรรม และโปรดให้สวดปาติโมกข์ ก็เพื่อจะให้ฟังจนชินจะได้จำได้ เพราะการเรียนการทรงธรรมวินัย ใช้การฟังแล้วจำไว้เป็นทาง นอกจาก2 วันนี้ ทรงพระอนุญาตให้ทำอุโบสถเป็นพิเศษบ้างก็มี ในคราวที่ภิกษุคู่แตกกันปลองดองกันเข้าด้วยได้ เช่นภิกษุชาวกรุงโกสัมพี นี้เรียกสามัคคีอุโบสถ นอกจากวันกำหนดนี้ ห้ามไม่ทำอุโบสถพร่ำเพรื่อ โดยในนี้ วันอุโบสถจึงมี3คือ วันที่14วันที่15และวันสามัคคี ภิกษุชุมนุมกันตั้งแต่4รูปขึ้นไป ตรัสให้สวดปฏิโมกข์ มีเพียง3รูป2รูป เรียกว่าคณะตรัสให้บอกความบริสุทธิ์ของตนแก่กันและกัน มีรูปเดียวเรียกว่าบุคคล ให้อธิษฐานใจเอา โดยในนี้ได้การกคือผู้ทำก็เป็น3คือ สงฆ์ คณะบุคคล และได้อาการอันจะพึงทำก็เป็น3คือสวดปฏิโมกข์ บอกความบริสุทธิ์และอธิษฐาน ในอาวาสหนึ่งหนึ่งวงเล็บที่มีสีมาวงเล็บปิด ให้มีโรงไว้แห่งหนึ่งเป็นที่สงฆ์ประชุมทำอุโบสถ กำหนดให้จุภิกษุได้ไม่น้อยกว่า20รูป เมื่อถึงวันกำหนดให้ประชุมกันทำในที่นั้น นี้เรียกว่าโรงอุโบสถ สถานที่เราเรียกว่าอุโบสถหรือโบสถ์ อันเป็นหลักของวัดในบัดนี้นั้นคือโรงอุโบสถนี้เอง ในอาวาสเดียว ห้ามไม่ให้มีโรงอุโบสถมากกว่าหนึ่ง ใช้แห่งหนึ่งอยู่ก่อนภายหลังใช้แห่งอื่น ให้เลิกแห่งเดิมเสีย และห้ามไม่ให้เที่ยวทำอุโบสถตามบริเวณนั้นๆวงเล็บนี้หมายเอาอาวาสที่มีสีมาใหญ่ หมู่กุฎีอยู่ในสีมาวงเล็บปิด เว้นไว้แต่ภิกษุบางรูปเจ็บหนัก ไม่อาจให้ปาริสุทธิ ดังจะกล่าวข้างหน้า และไม่อาจหามไปเข้า ที่ชุมนุมสงฆ์ ถ้าจะต้องทำอุโบสถในที่อื่นด้วยเหตุนี้ ให้บอกนัดหมายให้รู้ทั่วกัน ถึงวันอุโบสถ ให้ภิกษุผู้เถระไปลงอุโบสถก่อน สั่งภิกษุทั้งหลายให้ช่วยกันกวาดที่นั้น ถ้าค่ำให้ตามไฟ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ ตั้งหรือปูอาสนะไว้ ให้เสร็จก่อนประชุมสงฆ์ หรือจะจัดวาระให้ผลัดกันทำไว้แต่ต้นก็ได้ กิจสี่อย่างนี้เรียกว่าบุพกร แปลว่ากรณียะอันจะพึงทำก่อน วินัยมุขเล่ม 2 กัณฑ์ที่ 17 อุโบสถยังมีต่อ